ครับผมก่อนอื่นขอกราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ช่องเบลล์ลายไทยครับผมพระโบราณของเก่าสะสมครับ มาในรอบเย็นนะครับ ก็ พี เอฟ ซี ท่านใดว่างๆก็เข้ามารับชมกันนะครับ ด้านนี้คือช่องทางการติดต่อนะครับ ติดต่อช่องทางนี้ได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ ห้า หก ห้า หก สี่ แอดไลน์ที่เบอร์โทรครับ ธนาคารออมสินครับผม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ห้า เก้า สอง หก สี่ แปด เก้า ศูนย์ ครับ เอฟ ซี ท่านใดไม่สะดวกแอดไลน์สามารถโทรหาผมได้เลยนะครับ เป็น รายการแรกครับผมมานำเสนอนะครับ มาเป็น หลวงปู่แหวนครับพี่ รายการนี้เป็นหลวงปู่แหวนปีหนึ่งเจ็ดครับ รายการนี้ผมขอที่ สองร้อยบาทนะครับ เอฟ ซี ท่านใดชอบปิดได้เลยครับพี่ ราคานี้เบามากครับ เป็นรายการที่หนึ่งนะครับดูนะครับ นี่ครับพระดูง่ายครับพี่ก็ สวยสดงดงามครับ เส้นสายลายศิลป์มา นี่ครับปีหนึ่งเจ็ดครับพี่ดูครับ เก็บไว้ก่อนนะครับพี่พระแบบนี้ครับ สองร้อยบาทครับเป็นรายการที่หนึ่งครับ ต่อไปเป็นรายการที่สองครับพี่ดูนะครับ นี่ครับรายการที่สองผมขอที่ สองร้อยบาทครับพี่ ราคาเบาๆนะครับก็ เอฟ ซี ท่านใดชอบปิดได้เลยครับพี่ พระดีๆเก่าๆแบบนี้ครับควรเก็บไว้ก่อนนะครับ นี่น่าจะเป็น หลวงปู่บุญหรือเปล่านะครับ วัดกลางบางแก้วเนาะพี่เนาะ เป็นรายการที่สองนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สามครับพี่ รายการที่สามมาเป็น โอ้โห แปดเจ็ดเหรอ สองสี่หก หกเก้ากับสอง สองสี่แปดเจ็ดหรือเปล่า เป็นพระปิดตาเหรียญนี้แท้ดูง่ายครับพี่ สภาพนี้ผม ขอที่ ห้าร้อยบาทครับพี่ สองสี่กว่าครับลึกๆครับพี่ สวยเดิมอยู่เลยนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่สามครับ ต่อไปเป็นรายการที่สี่ครับพี่มาเป็นวัดเกตชัยโยครับ เนื้อออก น้ำตาลแลบแบบนี้ครับ ก็น่ารักดีครับ รายการนี้ผมขอที่ สี่ร้อยบาทครับ เอฟ ซี ท่านใดชอบพี่ปิดได้เลยครับ มาหนาๆแบบนี้ครับ เนื้อจัดนะครับ พระเนื้อจัดมาเลยครับ ใครชอบปิดได้เลยครับพี่ เป็นรายการที่ สี่นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่ห้านะครับ มาเป็นพระกุเก่าครับพี่ดูนะครับ รายการนี้ผมขอที่ สี่ร้อยบาทครับ ยังไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรเลยนะครับ แต่รู้ว่าเก่าอย่างเดียวนะครับ ก็ รู้เลยว่าเป็นพระกุแน่นอน แบบนี้นี่ น่าจะเป็นยุคสมัยขอมเรืองอำนาจนะครับ ก็ เป็นพระลพบุรีหรือเปล่าดูให้ดีนะครับ ก็ ของเก่าครับพี่ ราคานี้เบามากครับ เป็นรายการที่ห้านะครับต่อไปเป็นรายการที่หกครับ รายการที่หกมาเป็นพี่ดูนะครับองค์นี้เป็น อ่า ดูนะครับเป็นนางพญาครับเนื้อเก่าๆครับพี่ รายการนี้ขอที่สามร้อยบาทครับราคานี้ผมใส่เลยนะครับก็ไม่ต้องห่วงครับเปิดเลยครับเบาว่าเบาครับ อันไหนไม่เบาก็ ว่าไปตามราคาครับพี่ก็ อยู่ที่ว่า ผมเนี่ยบางทีไม่ได้เกี่ยวกับพระนะครับ เกี่ยวกับ ว่าผมเนี่ยอยากจะพูดราคาไหนผมก็พูดนะครับผมเป็นแบบนี้ครับพี่รายการนี้ผมขอที่ สี่ร้อยบาทครับเป็น เหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ นึกอยากจะพูดใส่ราคาไหนก็ใส่เลยครับพี่บางทีพระดูไม่มีราคาแล้วผมใส่แพง เอฟ ซี ก็ปิดครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้ครับพี่เอาแบบนี้นะพี่ช่องผมนะเป็นรายการที่เจ็ดครับพี่หลวงปู่ทิมครับ เนื้อจัดเก่าๆครับพี่ดูครับสภาพใช้ครับ เป็นรายการที่เจ็ดครับสี่ร้อยบาทต่อไปเป็นรายการที่แปดครับพี่ดูครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อพิษวัดขมังครับสองสี่แปดแปดครับเป็นเหรียญพระราชทานเพลิงนะครับก็ที่ระลึกอาจารย์พิษครับ ระลึกถึงนะครับไม่ทันนะครับหลวงพ่อเตียงปลุกเสกครับรายการนี้สี่ร้อยบาทครับพี่เก็บไว้ก่อนนะครับพระแบบนี้ครับ หาไม่ได้นะพี่ผมบอกก่อนนะครับ จะหาใช้นี่ก็ยากเลยนะครับเป็นรายการที่แปดครับต่อไปเป็นรายการที่เก้านะครับมาเป็นนางพญาครับพี่ดูครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับก็ของดีของเก่าครับ ใครเข้ามารับชมแล้วก็เห็นเนื้อแบบนี้ชอบพี่ปิดได้เลยครับพระผมเก่าแน่นอนครับพี่รายการนี้ผมขอที่สี่ร้อยบาทนะครับ ดูนะครับดูเนื้อให้ดีครับพี่ดูพิมพ์ก่อนนะครับ เป็นรายการที่เก้าครับต่อไปเป็นรายการที่สิบนะครับมาเป็นเข่าตรงครับดูเข่าโค้งแล้วมาดูเข่าตรงบ้างครับ ผมไลฟ์ไวนะครับวันนี้ก็ รีบๆครับไปล่าสมบัติกลับมาก็สตังรูเพียบครับพี่เดี๋ยวผมจะว่างๆจะนำมาไลฟ์เล่นนะครับ ก็ รายการนี้ผมขอที่สี่ร้อยบาทครับเป็นพิมพ์เข่าตรงนะครับใครชอบเนื้อแบบนี้ครับสไตล์นี้ปิดได้เลยครับพี่ตัดด้วยตอกนะครับสมัยก่อนครับ เป็นรายการที่สิบครับต่อไปเป็นสิบเอ็ดนะครับมาเป็นวัดพนัญเชิงครับพี่เป็นองค์ที่สองครับ นานๆจะได้เจอครับพี่ นี่ครับพุทธอ่า พระพุทธไสยนะครับดูครับ อ่า พระพุทธ อ่าอะไรพระพุทธไตรนะครับ อ่าเนี่ยวัดพนัญเชิงครับพี่เหรียญนี้ก็ สามร้อยบาทครับดูนะเป็นรายการที่สิบเอ็ดครับ รายการต่อไปครับเป็นหลวงพ่อผางครับพี่ ผมว่าผางนี่ผมต้องมีมาเรื่อยเพราะว่าสายอีสานเนี่ย เอฟ ซี ผมบอกว่ามาบ่อยๆหน่อยพี่ไม่ทันนะครับก็รายการนี้ผมขอที่สองร้อยบาทพี่ตามสภาพครับสวยว่าสวยสึกว่าสึกนะครับก็ตามนี้เลยครับ สองร้อยบาทเป็นรายการที่สิบสองครับต่อไปสิบสามครับมาเป็นนางพญาอ้าวไม่ใช่นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อโลหะด้วยนะพี่เป็นชินราชนะครับดูนะครับเป็นเนื้อโลหะนะครับไม่ใช่เนื้อดินนะครับ เหมือนเนื้อออกสำริดนะครับ เป็นพระกุเก่าแน่นอนครับ รายการนี้ผมขอที่ ห้าร้อยบาทครับพี่ ขออนุญาตไม่แกะนะครับ จะเป็นการเสียเวลาเนาะพี่เนาะก็ ไลฟ์ด่วนครับพี่ เป็นรายการที่สิบสามครับต่อไปสิบสี่นะครับ ดูนะครับ สิบสี่มาเป็นสมเด็จเนื้อจัดเก่าครับพี่ ตอนนี้นี่แก๊งไอติมผมมาครบแล้วนะครับ ก็ นี่ระงับไว้นะครับ ก็ เบาๆหน่อยครับ แยกย้ายกันนะครับ <laughs> ถ้าอยู่รวมกันสามคนแล้วก็เรียบร้อยครับพี่ ผมนะครับเรียบร้อยเลยครับ ทำงานไม่ได้เลยครับ เอาแล้วนะครับ เริ่มครับ รายการนี้ผมขอที่ห้าร้อยบาทนะพี่ เป็นรายการที่สิบสี่ครับ ต่อไปสิบห้านะครับ พี่ดูครับ พระมานี่ มี พี เอฟ ซี ชอบพระผมมากนะ บอกว่าน้องเบลมีแต่พระเก่าๆนะครับ ครับ ผมเล่นพระเก่าครับพี่ พระใหม่ผมไม่เล่นนะครับ เอ่อผมชอบครับ พระเก่าๆ นี่ครับ รายการนี้ผมขอที่สามร้อยบาทครับพี่ แต่ครึ่งเลยครับ เก่าเดิมครับ เป็นรายการที่สิบห้าครับ ต่อไปสิบหกครับพี่ ดูนางพญาองค์นี้นะครับ ขออนุญาตไม่แกะนะพี่ แต่เนื้อเก่าแน่นอน เป็นพิมพ์เข่าโค้งครับ จัดเก่าแน่นอนครับ ไม่แกะแบบนี้สามร้อยบาทครับพี่ นี่ดูกรอบนะครับ กรอบยังต่อโค้ดเลยนะพี่ ความเก่านะครับ เป็นรายการที่สิบหกครับ ต่อไปสิบเจ็ดเป็นพระรอดลำพูนครับ เอฟ ซี ถามถึงเยอะมากนะครับ ก็ผมนำมาครับพี่ รายการนี้สามร้อยบาทนะครับ ใครชอบปิดได้เลยพี่ พระรอดลำพูนพิมพ์นี้นะครับ มาไม่เหมือนกันสักองค์นะครับ พระรอดผมนะครับ ก็ นี่ครับ รายการต่อไปเป็นพระแกะสมัยอยุธยาครับ ของเก่าครับ รายการนี้สามร้อยบาทครับพี่ เป็นแกะแบบเก่าๆโบราณโบราณครับ ขังเลยครับพี่ รายการนี้เป็นรายการที่สิบแปดนะครับ ก็ เป็นไม้แกะเนาะสิบแปด สามร้อยบาทครับ รายการต่อไปเป็นพระรอดลำพูนครับพี่ดูเนื้อครับ มาทูโทนครับ ดำออกเหลือบแบบนี้ครับ รายการนี้ผมขอที่สามร้อยบาทครับพี่ เอฟ ซี ท่านใดชอบปิดได้เลยครับ เป็นรายการที่สิบเก้าครับ ต่อไปยี่สิบนะครับ มาเลยครับ ไลฟ์ด่วนนะครับตัวครับ ยี่สิบเป็นซุ้มกอครับพี่ ขาดไม่ได้แม้แต่วันเดียวนะครับ ซุ้มกอผมต้องมีมาเรื่อยครับ เพราะของเก่าครับพี่ เขาเล่นกันนะ พระซุ้มกอพวกเม็ดขนุนลีลาเนี่ย อยู่ในชุดเบญจภาคีครับ เพราะนั้นผมต้องนำพระที่เขาเล่นกันมานะครับ ถ้าผมนำพระที่เขาไม่เล่นมาเนี่ย ไม่เกินสามคลิปครับ ช่องผมปิดลงแน่นอนครับ แบบนี้เขาเล่นกันนะพี่ ก็เผื่อ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาใหม่ๆ รับชมผมก็จะได้เข้าใจตรงกันเนาะพี่เนาะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบครับ สามร้อยบาทครับพี่ รายการต่อไปเป็น อ่า แบบนี้เขาเล่นกันพี่ หลวงปู่มั่นครับพี่ดูครับ นี่คือเหรียญหลวงปู่มั่นนะครับ ก็เหรียญเดิมๆครับ เหรียญสภาพใช้เดิมๆเลยนะครับ ใครชอบพี่ปิดได้เลยครับ เป็นสายปฏิบัติครับ หลวงปู่มันเนี่ยถือว่าเป็นพระยอดปฏิบัติเลยนะครับก็ สุดยอดจริงๆครับรายการนี้ผมขอที่ สามร้อยบาทพี่เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับต่อไปเป็นยี่สิบสองนะพี่ดูนะครับ ยี่สิบสองเป็นพระมาเป็นดูครับเนื้อออกหยกครับพี่โอ้ยดีนะครับนี่ครับพี่ดูครับ เดี๋ยวมีเรืองแสงกลางคืนนะครับดูครับ <laughs> ผมเพิ่งเคยเห็นครับพี่รายการนี้ผมขอที่สี่ร้อยบาทครับเป็นนางพญาครับพี่ พี่ดูนะครับไม่รู้ว่าเป็นพระกุหรือเป็นพระใหม่ไม่รู้แต่ว่าถ้าอยู่กลางคืนแล้วได้เรื่องครับพี่พระองค์นี้นะครับ รายการนี้ผมสี่ร้อยบาทครับ พี่ไม้ทันนะครับรายการต่อไปเป็นหลวงพ่อผางครับผมมีเรื่อยๆครับพี่ หลวงพ่อผางมีเยอะครับเพราะว่า เอฟ ซี ชอบครับ ผมเจอผมต้องนำมาครับพี่รายการนี้สองร้อยบาทครับพี่หลวงพ่อผางครับเข่าแดงนะครับดูครับ คงเคคงคาผมยังไม่แน่ใจนะอันนี้น่าจะเป็นคงเคนะครับอ่ะ อะไรเนี่ย มีเคมีคานะครับรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสามครับสองร้อยบาทต่อไปเป็นยี่สิบสี่ครับพี่หลวงพ่อพรหมครับไม้ทันนะครับองค์นี้สวยมากครับพี่ รายการนี้ถือว่าสวยจริงๆครับหลวงพ่อพรหมรายการนี้ครับผิวเดิมมากนะครับแล้วก็ กระไหล่เดิมๆเป็นปีหนึ่งเจ็ดนะครับ เม็ดไข่ปลาเรียงกันซ้อนๆแบบนี้เลยครับเส้นขนแมวมีวิ่งครับ เหรียญนี้ผมขอที่เจ็ดร้อยบาทครับพี่ เป็นรายการที่ยี่สิบสี่ครับ ดูนะครับ พูดมาสิบกว่านาทีครับรวดเร็วทันใจครับพี่ <laughs> ต่อไปเป็นรายการที่ อ่า ยี่สิบห้าครับดูครับเหรียญนี้ผมขอที่สองร้อยบาทครับ ชินราชครับพี่สวยๆแบบนี้เดิมๆครับ เป็นรายการที่ ยี่สิบห้านะครับดูครับยี่สิบสี่เมื่อสักครู่นี้ครับต่อไปเป็นยี่สิบหกครับดูครับเหรียญมาหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะครับก็ของเก่าพี่ดูก่อนนะครับใครดูเก่าใครดูชอบพี่เก็บเลยครับพระแบบนี้ไม่มีมาบ่อยครับนานๆจะมาพี่นี่คือหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะครับก็ เหรียญเต็มๆเลยครับแบบนี้ครับสวยสดงดงามครับเบ้าตาริ้วจีวรยังมีครับ ตัวหนังสือคมชัดเจน รายการนี้ผมขอที่ ห้าร้อยบาทครับ เอฟ ซี ท่านใดชอบปิดได้เลยครับพี่เป็นรายการที่ยี่สิบหกครับต่อไปเป็นยี่สิบเจ็ดเป็นพระพิฆเนศนะครับนี่คือพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งแห่งความสำเร็จนะครับก็ เอฟ ซี ท่านใดชอบการค้าขาย หรือว่า ชอบอ่าอยากจะประสบความสำเร็จในด้านการงานหรือว่าด้านอะไรสักอย่างหนึ่งพี่บูชาพระพิฆเนศครับพี่เชื่อผมนะครับ พระพิฆเนศเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จครับทุกประการครับ นี่นะครับก็ตามวิทยาลัยนาฏศิลป์เนี่ยจะมีทุกวิทยาลัยเลยครับก็ที่ไหนที่มีดนตรีก็มีพระพิฆเนศด้วยนะครับก็ที่บ้านผมก็นับถือพระพิฆเนศครับของผมนี่องค์ใหญ่ครับนอนตีพุงเลยครับเนี่ยครับองค์ใหญ่ ผมเนี่ยครับผมบูชาอยู่นะครับผมก็บูชาพระพิฆเนศเหมือนกันนะครับดูครับ นี่ครับตาหวานเลยนะครับมานี่ <laughs> ดูนะครับ รายการนี้สามร้อยบาทครับพี่เป็นพระพิฆเนศบูชานะครับตั้งหน้ารถได้ครับพี่รายการต่อไปเป็นพระปางลำพึงครับนี่คือพระปางลำพึงของคนวันศุกร์ครับ ใครชอบปิดได้เลยครับพี่ เป็นเนื้อเก่าๆเหมือนกันครับก็พอมีอายุพอสมควรครับ รายการนี้สามร้อยบาทครับพี่องค์ใหญ่องค์โตครับเป็นพระตั้งหน้ารถได้แล้วก็สามารถตั้งบูชาที่หิ้งได้นะครับ เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะครับ ต่อไปเป็นรายการปิดท้ายครับยี่สิบเก้าวันนี้สองเก้านะครับเลขสวยครับพี่เป็นกุวัดกระซ้ายนะครับหรือวัดกระชายหรือว่าเจ้าชายครับ พระรายการนี้ผมบอกเลยว่าเป็นของดีของเก่าครับจากเมืองพระนครศรีอยุธยาครับเป็นกุวัดกระชายครับ นี่คือบอกเลยว่าเป็นของเก่าของดีจริงๆครับ วัดกระชายเนี่ยผมบอกเลยว่าด้านบนเจดีย์เนี่ยหายากมากนะพี่รายการนี้ผมขอที่เก้าร้อยบาทครับพี่พระมีสี่องค์นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่แถมเจดีย์อีกสองลูกนะเป็นพระสิบชาติครับ แล้วก็วัดกระชายเนี่ยประวัติรู้อยู่แล้วนะว่าไม่ธรรมดานะครับก็ พวกนักขุดของเก่าอะไรเคยไปขุดกันก็เจอดีกันครับเขาบอกว่าว่ายน้ำอยู่นะครับ <laughs> เจอดีนะครับว่ายน้ำบกนะครับก็ ทำน้ำท่วมซะงั้นนะครับแม่ปู่โสมนะครับเช้ามาคนมารุมดูกันเต็มครับน้ำไม่มีแม้แต่หยดเดียวครับพี่ ว่ายบกครับเขาเรียกว่ายบกนะครับ <laughs> มีเรื่องเล่ามาเยอะครับบางคนก็เจ้าของนาเจอแหวนทองเจอกันเนี่ยเจอเป็นกระปุกนะพี่ แล้วแหวนทองคนสมัยก่อนเนี่ยคนร่ำคนรวยเนี่ยใส่ที่ใส่แปดนิ้วนะครับแม่ไม่ธรรมดาครับ โอ้โหดูนะครับ ไม่ใส่นิ้วโป้งอย่างเดียวนะครับคนสมัยก่อนนะ รายการนี้เก้าร้อยบาทเบามากเป็นรายการปิดท้ายครับพี่ วัดกระชายวัดกระซ้ายเนี่ยผมบอกเลยว่าอย่าไปลองของเขานะครับแม่ มีคนไปพิฆาตตัวเองเนี่ยหลายคนแล้วนะครับคือว่าไปผูกคอนะครับที่วัดกระซ้ายนะครับวัดกระชายนะครับ ก็หลายคนครับ ครับผมก็ อี พี นี้จบลงครับพี่อย่างรวดเร็วครับขอขอบคุณ พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณจากใจครับแล้วก็ วันนี้หมดเวลาครับพี่ก็ก่อนนอนรับชมคลิปผมครับแล้วก็พรุ่งนี้พบกันใหม่ช่วงเช้าครับพี่วันนี้หมดเวลาผมขอตัวลาไปก่อนครับพี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปผมครับ